มาแล้วต้มยำกุ้ง แบกนะลูกนะ เอาไว้ดูแลก้นหนู <laughs> เอาไว้ดูแลก้นของหนูค่ะย่า
Petssy Coffee เป็นกาแฟผสมขมิ้นเพื่อสุขภาพที่หอมมากเป็นอันดับหนึ่ง
หอมดี
เฮ้ยทำไมมีแต่คนบอกว่าหอม
เออมันหอมเด้หอม
หอม กินกินดี หอมมาก
มันอร่อยด้วย สดชื่นนะ
เออโอเค
Petssy Coffee you never drink alone. Cheers.
สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราพาสองหนุ่มเข้ามาที่แมคโครนะคะพอดีลุงคิดก็จะทำเมนูกุลาสนะคะ เอ่อไปที่ไปปาร์ตี้นะคะ เอาทอมมาด้วยค่ะ ที่นี่หลังจากที่ช้อปปิ้งที่นี่เสร็จเราก็จะพาทอมไปจำได้ไหมคะ เมื่อปีที่แล้วอ่ะเราพาไปที่อ่าผัดไทยอะค่ะ แล้วเขาปิดเราหวังว่าปีนี้จะได้จะได้จะได้กินกันนะคะนี่ค่ะเพราะเขาก็อยู่ข้างหน้าบาร์บีซีนี่ค่ะ ปีนี้อ่าทอมมานะคะ ดูดีขึ้นนะคะ ไม่ผอมเกินไปนะคะ ไม่ผอมไม่อะไรเกินไปดูพอดีพอดีเลยนะคะ พอดีเลย อันนี้ก็แมคโครนะคะ คนก็เยอะนะคะ มันใกล้ใกล้ปีใหม่ใกล้คริสต์มาสเนาะ คนเขาก็มาช้อปปิ้งกันเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะ โอ้เขามีงานอะไรเนี่ย โยโยโยอ๋อ บูธมอเตอร์ไซค์ค่ะ อ๋อ คนเยอะจริงๆด้วยค่ะ มันใกล้ปีใหม่ใกล้คริสต์มาสค่ะแฟนทางบ้าน คนแบบเยอะเลย ก็มาปีไหนนะคะเขาก็มาแวะโซนนี้นะคะ พวกซอสสปาเกตตี้อะไรกันเขากันนะคะ ตอนนี้เราก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ แฟนทางบ้านทีนี้เราก็จะไปร้านผัดไทย ลุงคิดถามว่าจะทำยังไงถ้าเกิดเขาปิดนะคะ ตอนนี้ก็ no idea อยู่นะคะ ก็ต้องขี่ไปดูค่ะ หลังถ้าเกิดเขาปิดอีกก็ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ ลุงคิดจะซื้อไปทำกูลาชนะคะ อาหารฮังการีค่ะ ไม่รู้ออกจะออกมาเป็นฮังนกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ จากอาหารฮังการีอ่ะ ก็มาลุ้นกันนะคะ แฟนทางบ้านเขาจะเปิดไหม Open or not?
Alana?
Open ไหม Restaurant you remember last year we take you come but she closed.
Uh, yeah.
Where we want to show you for that.
Last year it was closed, yeah.
And this time
It's also closed.
เปิดไหม
But I suggest it's open, yeah.
เปิดไหมทอม ทอมจะได้กินไหมโอ้โอ้เย้
It's open?
Open เปิดค่ะ Yes, open นี่ค่ะ ทอมโชคดีค่ะเขาปิดห้าโมงเย็นค่ะ แฟนทางบ้าน โอเคสวัสดีค่ะอ่า six sofa over Chris อ่าโซฟาได้ Yes, this sofa or this sofa?
It's already cleaned up. It, it's nicer here, but it's okay.
Maybe them can clean if you want.
No, it's okay.
You sure? I think they, them can.
I don't need to look outside on the street.
Oh yeah, I think so too. โอเค โอเค ตรงนี้ดีกว่า นี่ก็เมนูของทางร้านเขานะคะป้าเสียจะกินตำอะไรนี่นะ ที่ลุงคิดมานี่นะคะ เพราะว่าผัดไทยเลย <laughs> ผัดไทย เดี๋ยวให้ให้แกอ่า
Tom said.
คุณคิดเขาจะชอบอ่าผัดไทยนะคะ ผัดไทยไม่ใส่กุ้งเล็กนะคะ อ่าเขาเขาไม่แน่ใจว่าแกกินหมูหรือไก่ เดี๋ยวรอแกแป๊บหนึ่งค่ะ
Song.
สองเลยเหรอ เอาสองหมูออไก่ หมู or chicken อันนี้ไก่
Guy.
ส่วนอีกคนหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
And, uh, and uh, Tom Sepp.
ทอมเซตคือ
Tom Sepp.
ต้มแซบมีไหมคะ
I mean,
ค่ะค่ะ เอาต้มแซบธรรมดาไม่
okay, maybe like.
she have she have
Yeah, okay.
have ค่ะ ไม่ใช่กระดูกอ่อนแต่เป็นซี่โครงหมูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อ่ะโอเคค่ะ เอาต้มแซบอันนั้นเลย
Okay.
ค่ะค่ะ เดี๋ยวป้าพี่ซี่ก็ขอสั่งก่อนนะคะ
Um, you need something to drink?
ราคาอาหารเขาก็นี่นะคะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะ ข้างหลังทอมก็ only flower นะคะ flower a lot น่านั่งค่ะ อันนี้โซนโซฟานะคะแฟนทางบ้าน มีบรรยากาศข้างนอกด้วยนะคะ อันนี้บรรยากาศร้านเขาอะอันนี้ค่ะตั้งกล้องเรา ส่วนตอนแรกโต๊ะตรงนั้นอะมันมีอาจานอะไรเต็มอยู่เราไม่ได้นั่งนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้เก็บค่ะ บรรยากาศโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวชื่อร้านเดี๋ยวป้าเพชซี่พาไปดูหน้าร้านนะคะ นี่นะคะ ชื่อร้านเขาก็บ้านกาแฟนะคะ เนี่ยค่ะ น่าจะ search เข้ามาใน Google ได้นะคะ แฟนทางบ้านป้าเพชรซี่ก็ไม่รู้ว่านี่ถนนอะไรเหมือนกันนะคะ เราไปแมคโครมาค่ะ เวลาไปแมคโครเราก็จะผ่านค่ะ ติดกับอันเนี้ยค่ะ แฟนทางบ้าน เหมือนเอ่อเกษตรอะไรอะจังหวัดอุบลเนี่ยค่ะ เนี่ยป้าเพชรซี่พามาดูร้าน มันเป็นร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์กลุ่มแม่บ้าน แม่บ้านเกษตรกรนะคะสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลเนี่ยค่ะเนี่ยร้านกองทุนค่ะนี่ติดกันเลยใช่ค่ะ เขาก็จะมีพวกจำหน่ายผ้าไหมตรงนี้นะคะ แล้วก็ร้านก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะอาหารป้าเพชรซี่มาแล้วค่ะ ก็เป็นสเต็กรวมค่ะ มีปลา มีไก่ มีหมูนะคะอันนี้น่าจะเป็นไก่
Aha.
แล้วก็มีสลัด
<laughs>
อ่ะ everybody join join salad with me and french fry please. I not like french fry too much. นี่ค่ะ ส่วนก็ส่วนของพวกลุงคริสก็เป็นผัดไทยนะคะ เป็นผัดไทย ก็คือฝรั่งออเดอร์ผัดไทย Thai people order steak <laughs> คือ สลับ
Falang Food.
เออฝรั่ง food ค่ะ
Mit Salat, Falang Salat.
เอ อ คนไทยสั่งสั่งสั่งอาหารฝรั่ง ฝรั่งสั่งอาหารไทยนะคะ
Hat, hat, hat sie mal einen anderen Salat probiert?
ก็มาค่ะมา จอยไปด้วยกันค่ะแฟนทาง บ้าน
Mit richtiger Soße.
นี่ค่ะ สลัดเขาก็โอ้โหมายองเนสมาเต็มเลยนะคะ full of mayonnaise
Full of mayonnaise.
Ich habe zuerst gemeint, es hätte eine Omelette oder so.
อ่าฮะ เขาวางมาข้างบนเลยพอทิชชู่เลยก็วางมาบนเนื้อมันก็เลย ช้อน try กับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อหมูค่ะจริงด้วยลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะคะอืมอืมอ๋อไข่เจียวไข่เจียวหมูสับของลุงคริสค่ะอืมอร่อยเขาก็ทำสไตล์ออกหวานนิดๆมีไก่ เราสั่งมาแล้วก็มาจอยกันนะคะแฟนทางบ้านจะเป็นสไตล์เรากับเพื่อนนะคะ สั่งมาแล้วก็จะจอยกันนี่ค่ะ
ไง good taste ไหมไข่เจียวโอเคไหม try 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 อ่ะสเต็กหมู
นี่เป็นหมู
เออ หมู เป็นไง
Yeah, not so bad.
Not so bad เนาะก็โอเค Yeah, you try, Tom. This fish อันนี้ปลา อันนี้หมู อันนี้ไก่ How taste? Sweet little bit ไหมเนี่ย อร่อยอยู่เนาะ ก็โอเคนะ นี่ค่ะ signature ของพวกเขานะคะ ผัดไทยแบบโบราณค่ะ ไม่ใส่กุ้งกันค่ะเพราะก็แพ้กันนะคะกุ้งเล็ก
But a li- little bit too sweet.
เออใช่เขาบอกว่าหวานนิดหน่อย โอเค enjoy everybody แล้วก็มีต้ม ต้มตอนแรกจะสั่งต้มแซ่บค่ะ ไม่มีก็เลยเอาเป็นต้มยำให้เขาซดน้ำกันค่ะ นี่ค่ะ อาหารมาค่ะ แฟนทางบ้านมาลุยไปด้วยกันค่ะ ร้อนอืมก็สองหนุ่มเขาเวลามาเนาะถ้าแฟนทางบ้านดูประจำนะคะก็จะคุยกันนะคะ
Das ist Französisch.
ภาษาบ้านเขานะคะ
Was ist der grosse Unterschied zwischen
แฟนทางบ้านหลายท่านว่าเออทอมไม่มาเดี๋ยวตอนนี้ทอมมาแล้วนะคะโอ้สลัดจานมาเลยค่ะวันนี้ feel อยากกินอาหารฝรั่งค่ะบาร์บีเซีย
Nein, ist gut. Aber ein bisschen Vielfalt.
อืมอืม French fry you can have นะคริสอืม and bread
No, no, nein,
อืมโอเค
ขอบคุณครับ
ค่ะ อร่อยไหมผัดไทยเขามาทีไรนะคะลุงคิดไม่เคยผิดหวังเลยค่ะผัดไทยที่เนี่ยเขาจะทำเขาจะไม่ใส่ซอสมะเขือเทศเนาะ some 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 shop เนาะร้านบางร้านนะคะเขาใส่ซอสมะเขือเทศ ซึ่งมันไม่มันไม่ไม่ match กับผัดไทยโบราณอ่ะ อันนี้แบบผัดแบบโบราณนะคะ
Brötchen äh, Tom Yum Goong. ต้มยำกุ้ง Tom Yum Goong.
อืมหรือต้มยำกุ้ง อืมสลัดอร่อยอืม
Und people
หมูโอเค
Kaufland hat alles.
ไก่โอเค ขอลองปลา ปลาดอลลี่
Nichts. Nichts. Aber was erwartest du?
ปลาไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ Excuse me.
Ich meine, starke Ewigkeit geht umeinander und reinigt es schnell auf. Mhm. Ja, ist schon ja.
เย็น
Aber ich muss sagen, es gibt schon Orte, wo du gut isst,
เย็นค่ะ ป้าไปซี่กินยาแก้แพ้มา
das
เลยเนี่ย
einfach weil es super kalt ist, kalt.
อากาศเย็นมาก
Ja.
มันนั่น ตั้งแต่วันที่เขามาร้องเพลงกันค่ะมันนั้นเย็นแล้วก็มาเมื่อวานเย็นจัดเลยนะคะ
Aber direkt Khao San ist
Ja, das ist immer so teuer gewesen.
เมื่อวานที่ไปรับทอมมานี่เรากลับกัน
Das ist eine Straße
โอ้เย็นมากแล้วพาเขาไปนั่งกินอ่ะ ร้านในอำเภอที่มี music โอ้โหเย็นแล้วใส่เสื้อบางไปด้วยค่ะ ปุ๊บ
Ja.
หึไม่ใช่ นะเฟรนช์ฟราย
Oh, thanks.
ไปแมคโครป้าเพชซี่ก็ไปได้ปลาทับทิมมา ปลาทับทิม
Mhm.
ซื้อไปให้ยาม่องกับ บี้เขานึ่งกินกับแจ่วอะปลาทับทิมเนี่ยอยู่เชียงใหม่จะจะหาง่ายนะคะ
Danke schon mal. Ich bin ja am Anfang so Fan von Tom Kha
ตามตลาดจะ มี แต่ตลาดแถวบ้านป้าเพชซี่ค่ะอำเภอม่วงไม่มีค่ะส่วนใหญ่จะเป็นปลานิลเยอะปลาทับทิมจะไม่ค่อยมี
Ist es zwischendurch
เขาบอกเขาไม่ค่อยนิยม
mal.
กินกันนะคะ
Also, ich esse zwischendurch schon gerne mal,
แต่ในแมคโครดีหน่อยมี
aber es darf nicht süß sein. Das habe ich gar nicht gerne.
Und ich auch gerne, wenn sie so sauer ist.
Sauer muss sein, ja, ja. Ja.
Aber ich habe schon lange keine mehr gehabt.
Bei mir, ja, bei mir bin ich ganz relativ schnell dann.
Jetzt habe ich wirklich am liebsten irgendwie grünes oder rotes Curry oder Panang Curry. Panang kommst du ja auch überall ein bisschen andere Variationen über.
Massaman.
Mhm.
Ja, gut. Herdöpfel drin.
Ja, ich bin nur mal irgendwann mal hier ja, haben Kartoffeln.
Es gibt kein Gericht mehr Herdöpfel eingesetzt.
You do cooking with um, potatoes?
หืมมาแล้วต้มยำกุ้ง น้ำข้น
You have some menu with potatoes in the Thai Thai kitchen, Isan kitchen.
For potato
Yeah.
สไตล์ไทย มันฝรั่งสไตล์ไทยเหรอก็ ก็เอามา fry กรอบๆเซมทับทิมดูอ่ะ
Yeah, but it's not really style, Thai style.
อืม
You don't have a soup or something that have potatoes inside.
อืม ไม่มีที่ถามว่า คนไทยมีสไตล์เอามันฝรั่งมาคลุก เป็นเมนูพิเศษอะไรไหมไม่มีเนาะส่วนใหญ่ก็จะต้มหรือไม่ก็เผา
Only masaman, masaman.
No อ่า มีก็จะมีต้ม make in the hot water แล้วก็
Huh?
eat or barbecue in the fire have to
With sour cream.
Baked potato.
No, eat only that
Mm.
only มันฝรั่ง
Mm.
ต้มกิน same money potato แล้วก็ barbecue. You see when we go to the mountain
Yeah.
then have barbecue เออจะชอบอย่างนั้นสไตล์
Ah, ja, ja, okay.
ไทย
Ah, stimmt. Das sind aber sind eben, das sind die Süßkartoffeln, die, die pinkigen, weißt
Did not need to give for me นะ not match with steak.
du? Die pinkigen sind das.
Mm, habe ich eben nicht gehabt.
Die, äh, das ist noch oft, ähm, die, die, die wachsen da gut und dann schmeißen sie es einfach den Grill.
อืม
Und du hast gerade die Idee gehabt für eine neue Gratin-Kreation von mir. Herdöpfel Curry Gratin.
Ja. Oh, ja. Ja. Ja.
Mhm. Ja. Du musst ja auch noch einen, hast du gesagt? Mhm.
Würdest du einen kaufen und ruckzuck irgendwie heimschicken oder so?
Zum Beispiel.
Ja. Ja, klar.
Weil mein Problem, das noch auf mich zukommt, ist, dass ich, dass ich meine Trainingssachen mit heimnehmen von den
Filter. Hast du Filter?
Ja, zwei Gis, äh, Trainingshosen, T-Shirts, Helm.
Ja. Wieso schickt das nicht? Muss ich mal schauen.
Ja.
Beide.
ตอนนี้นะคะเราก็กินกันเสร็จแล้วนะคะป้าพี่ซี่ก็จะถามนะคะว่าผัดไทยที่นี่อร่อยไหมก็จะถามคุณทอมแล้วก็จะถามคุณคิดนะคะแต่คุณคิดเนี่ยอร่อยแน่นอนนะคะเพราะคุณคิดมาหลายรอบแล้วแต่ป้าพี่ซี่จะถามทอมให้นะคะทอมผัดไทยเฮีย
Pad Thai is very good. I think it's one of the best I had ever in Thailand. I had one last year in Koh Chum. Was good, but I would prefer this one.
เอ่อ and ต้มยำอ่ะต้มยำกุ้ง
Tom Yum Goong was very good,
เออ
very tasty. Wow.
ใช
I sweat a lot, but uh, I couldn't stop.
่ เออ
Very good.
and ไข่เจียวอ่ะ
Omelette was also good.
<laughs> ไข่ เจียว
Yes, very good.
โอเคโอเค
I have to think which one you.
โอเค
Okay, ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ก็เราก็จะเนี่ยค่ะสั่งกาแฟอ่าสั่งกาแฟนะคะ take away นะคะ ไม่ร้อนใช่ไหม
Song?
Yes, <laughs> for you two box เลย
Two.
<laughs> No, for I one
For, for you.
ค่ะ I one
Okay.
เอ้ย นี่ค่ะป้าไปซี่ซื้อแพมเพิร์สให้นางค่ะ นางหิ้วเอาค่ะ ยกมือไหว้แล้วก็ไปแบกนะลูกนะ เอาไว้ดูแลก้นหนู <laughs> เอาไว้ดูแลก้นของหนูค่ะย่า หนูก้องใหญ่ใช้ เอ็กซ์ แอล นี่ค่ะของนางค่ะโซดาบอกเอามายืมใส่เนี่ยเธอเออให้ฉันยืมใส่เนี่ย โซดาโซดาก็รักเด็กน่ารักดีอะค่ะ
ชื่อว่าสีดา สีดาซื่อ
อืมปัง อืมปัง ยังกินข้าวหรือยังอ่ะ
ยังไม่กิน
เหรอไปกินข้าวก่อนไปออก้าไป
กล้ากล้ากล้ามาเนี่ยนะมา
ไปค่ะนู่น ไปเร็วไปเอาของหนูแล้วลูกตามโซดาเหรอลูกเดินตามโซดา เฮ้ยโซดา โซดาเรียกโซดาสิ โซดาเอ้ย โซดาเอ้ย เอาส่วนนั้นค่ะสองหนุ่มค่ะแฟนทางบ้านก็คุยกันค่ะ กลับมาก็ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะจากอ่าที่ว่าไปพาก็ไปกินผัดไทยนะคะอันนี้ก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะแฟนทางบ้านเดี๋ยวเราก็เจอกันคลิปหน้านะคะกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วค่ะบ๊ายบาย
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.